อืม
กันเขาซื้อรวมกันสามเจ้านะพี่น้องเราสามคน
อืม
ตรงไหนตรงไหน
ดูดูถนนนะ
เนี่ยดูถนนบ้างขวาบ้างค่ะ
นี่ก็
อืม
เขาเขียน
อืม
อันนี้ติดเน็ตติดไหม
อืม
แบบเป็นอันเป็นกูแม่แบบเนี้ยมาโร
เขาเขาเขาบอก
Nach 500 Metern befindet sich das Ziel auf
นี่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 ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยนะเออเออเออ
ตอนนี้เราพากอลัมน์มาเที่ยวป่า
เขาออกกันแล้วใช่ไหม
ออกกันละ
เฮ้ยป่าสวยมาก
ฝรั่ง
โอเค แล้วพี่เจ
อินเดีย อินเดีย
เข้าไป
เออติด Netflix หรือเปล่าหนังอินเดีย เออ
ไหม ไหมเอายาให้พี่ฉีดผิดขวดหรือเปล่า พี่ดีดจังเลย
เออ
โอ้โห มันสวยมากเลยอะ
เออ
สวยจริง
ตรงตรงแรกๆฝั่งนู้นอ่ะ มันที่กว่าซ้ายที่เขาว่าเขาบอกทางนู้นไง
หนึ่งโอเค เดี๋ยวนะเออ โอเค
ๆ ถือไปก่อน ถือไปก่อน สีแดงไม่เอา
สีแดงไม่เอา เอาน้ำต้นน้ำหมากไง
โอเค
น้ำหมักไม่เอา
ไหมได้เก็บ
พอแล้วใช่ไหม
สีแดงไม่
โอ้โห อันนี้ก็เก่งมากเลย
กลับไป
ไหนเก็บลูกนึงคือถ้าเกิดสมมุติว่าให้ให้ทำอะไร
นี่อย่าเพิ่งเข้าไปลึกอย่างนั้น ดูเนี่ยดูพื้นอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ มันจะอยู่หมกอยู่ในพื้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะเราข้ามมันไปไหม
เนาะมันอาจจะหลงหูหลงตา
เออ
อืม
โหไหมเก็บได้เยอะมาก
นี่ โอ้โห คนอะไร
โอ้ใช่
ใช่ใช่ไหม
ใช่
อืมออกตรงถนนแท้ๆทำไมไม่มีใครเจอ
โอ้
อืม
เก็บได้เยอะขนาดนั้น
นี้ ทำไม
ถ้ามันเป็นหญ้ามันไม่ขึ้นต้องเดินแข็งๆอย่างนี้
อืม
เดินข้างถนนอย่างนี้
บอกแล้วว่าเดินตามถนน มันต้องมีทรายพี่พี่ก็จะเหมือนหูแกไม่ค่อยได้ยินเลยเนาะเดี๋ยวไปใส่ตะกร้าอ่า
เอาไปเจอกิน
คุณ
อืม อืมยังมียังมี
เดี๋ยวไปใส่ตะกร้านั่น
ผลงานวันนี้ นี่
นี่เหลือง
อืมมีแต่ดอกโตๆสวย
มีแต่โอ้โห
เองจะเอากลับบ้านไปด้วยเนี่ย
ๆอืม
ดูชุดเก็บเห็ดเท่เชิงระเบิดเถิดเทิงไง
เออ เออทดเทิง อ่ะ
ชุดเก็บเห็ดเท่ระเบิดเถิดเทิง
เรา